สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพ่อโจ๊กแล้วก็
อันนา
อันนาอีกแล้วนะ วันนี้เราสองคนมีเรื่องมาเล่าให้ทุกคนฟังเนอะเกี่ยวกับอะไรครับ
ใช่
ฝากกดติดตาม ช่องอันนาด้วยนะคะ กดตรงนี้ค่ะ
เกี่ยวกับ
เรื่องปวด
เรื่องการป่วยนะที่เราหายไปหลายวันเลยไม่ได้ทำคลิปลง
ใช่
YouTube นะครับ เพราะว่าเรา หลายคนเลยทั้งบ้านเลยนะ ป่วย
ปวด
นะ ป่วยเป็นไข้อะไรคะ ไข้ ช่วงนี้ทุกคนก็จะเป็นกันช่วงหน้าฝน
อืม ไข้หวัดใหญ่
ไข้หวัดใหญ่นะ เอ่อ ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์อะไรที่เราเป็น
สายพันธุ์เอ
สายพันธุ์ A ด้วย
แต่นางเป็นสายพันธุ์เอพ่อยังไม่รู้แต่ไม่รู้
นะ ใช่ ก็ทุกคนน่าจะสายพันธุ์ A หมด เพราะว่าอันนาเป็นคนป่วยคนแรกของบ้าน
ใช่
<laughs> แล้วต้องเล่าให้ฟังว่าเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ใช่
อันนาไปไหนกับโรงเรียนจำได้ปะ
ไปทัศนศึกษา
ทัศนศึกษาเนอะ พอกลับมาสองสามวันอันนาก็เริ่มตัวร้อน
ตัวร้อน
ใช่ เริ่มตัวร้อนแล้วก็
เริ่มมีไข้
เริ่มมีไข้ แต่เราก็ยังไม่ไปหาหมอเนอะตอนแรกคิดว่าแบบกินยาแล้วก็น่าจะดีขึ้นเนี่ย
ใช่
เพราะอันนาฉีดยาหรือยัง
ฉีดแล้
ฉีดยาแล้วด้วยนะ
ว
ฉีดยาช่วงเปิดเทอมใช่ปะ
ใช่
ช่วงเปิดเทอมนะ ไข้หวัดใหญ่นะครับ ฉีดไปแล้ว
คือ
อืม
คือ เรียนคือ ฉีดประมาณสี่ห้าครั้ง
เออใช่
ถ้าถ้ารวมที่ฉีดตอนปิดเทอมด้วยนอนอสามอะไรด้วย
รวมหลายอย่างเลยใช่ปะ อืม อืม ใช่ แต่ไข้หวัดใหญ่ต้องฉีดทุกปีนะ
ใช่
ก็อันนาเป็นก่อนเลย แล้วก็พออาการหนักเนอะ พ่อกับแม่ก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาล ต้องบอกว่า
ใช่
พอไปหาหมอ หมอตรวจเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A
โรงพยาบาลสิงห์ค่ะ
เออ โรงพยาบาลสินแพทย์ใกล้ๆบ้านเรานี่เอง
อีสิงแพทย์
คราวนี้ เราก็จะแอดมิดก็คือจะนอนที่โรงพยาบาล ปรากฏว่า
ไม่ต้องไอ้
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
แปลว่า
เพราะว่าเต็มครับ
เต็ม
เต็มตอนนี้ช่วงนี้เด็กๆเนี่ยป่วยกันเยอะมาก
ป่วยหนัก
ใช่ไหม แล้วทุกคนก็ต้องเข้าโรงพยาบาลหมดเลยนะ เพราะว่า เอ่อ อาการ อาการหนักอะเนอะใช่ปะอาการ
อาการหนัก
อันนาก็อาการหนักนะ แต่ว่า อันนาก็เช็ดตัวกินยาอะไรเงี้ยก็ดีขึ้นกับหมอให้ยากลับมาบ้านเนอะ
แต่นาหายไวเพราะว่านาพยายามกินน้ำ
ใช่ คุณหมอบอกว่าถ้าเราป่วยนะ เราต้องพยายามกินน้ำนะ กินข้าวสักนิดนึง กินยา กินน้ำเนี่ยสำคัญมาก ถ้า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราปากเราเป็นยังไง
แห้ง
ปากแห้ง แสดงว่าร่างกายขาดน้ำ ขาดน้ำ เราต้องกินน้ำเยอะๆนะ อ่า และให้ร่างกายมี มีน้ำเข้าไปหล่อเลี้ยง แล้วก็อาจจะเป็นเกลือแร่ก็ได้
ก็เล่น
ใช่ อันนาตัวร้อนจีเลยใช่ปะ
ใช่
ต้องเช็ดตัวให้อันนาสองคืนนะ
ใช่
พออันนาดีขึ้นนิดนึง
ใช่
คิวต่อไปก็เป็น
คุณ
คุณพ่อ
พ่อ
พ่อก็เป็นตามนะ พ่อก็เป็นหนักเหมือนกัน ก็นอน นอน ต้องนอนข้างล่างอะนะครับ ต้องนอนข้างล่าง นอนห้องแอร์ไม่ได้นะ
และตอนที่พ่อ ป่วยใช่ไหมก็มาติดแม่อีก
แม่กับย่าก็เป็นพร้อมๆกันแต่แม่เนี่ย ย่าก็เป็นหนักนะ
ค่ะ
ย่าก็เป็นหนักมากเลยนะต้องกินยาต้องนอนพักอย่างเดียวเลยแม่ก็หนักอีก
ใช่
นะทั้งย่าทั้งแม่นะอ้วก
แม่เป็นไข้หวัด
อ้วกทั้งสองคนเลยอันนาอ้วกปะ อ้วกเหมือนกันนะวันแรกๆอ่ะใช่แต่พ่อไม่อ้วกแต่คุณแม่คุณย่าเนี่ยอ้วกนะแล้วก็
อืม ว่าเหมือนกัน รู้ไหมทำไมพ่อไม่อ้วก
อืม ทำไม
พ่อแข็งแรง
เออจริงๆพ่อก็ไม่ค่อยแข็งแรงหรอก
อืม
เนี่ย
อืม
แม่อ้วกตอนนี้ตอนนี้ย่าหายแล้วแต่ว่าแม่ก็ยังมีอาการอยู่
มีอาการแบบอ่า
ใช่แม่แม่ยังอ้วกอยู่แต่ว่าดีขึ้นแล้วนะ
อ้วกอืม ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วเพราะว่าเราพาคุณแม่ไปหาหมอมาเมื่อวันซืนนี้นะครับก็ให้ยาปกติเราก็ตอนแรกคิดว่า
ค่ะ
เออเป็น
สองวันที่แล้ว
กินยาเองก็หายแต่ว่าต้องบอกไว้เลยว่าช่วงนี้ช่วงหน้าฝนถ้าใครเป็นหวัด
ใช่
อย่ากินยาเองให้ไปหา
อยากกิน หมอ
หาหมอดีที่สุดนะครับนะหมอเขาจะตรวจแล้วก็ให้ยาที่ที่ดีกับเรา
ตอนนั้น แบบตอนที่แม่เป็นแรกๆเราก็ไม่พาไปหาหมอ
ใช่ตอนแรกก็ปกติคุณพ่อคุณแม่เคยกินยาแล้วก็หาย
ค่ะ
แต่ตอนเนี้ย หนักมากปีนี้หนักมากนะไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ปีนี้นะถือว่ารุนแรงมาก
รุนแรง
แรงพอๆกับโควิดเลยนะ
โควิด
อืมใช่ป่วยหนักบางทียิ่งกว่าโควิดด้วยเนอะเพราะว่าคุณแม่คุณพ่อเนี่ยป่วยเป็นโควิดมาแล้วยังก็ยังไม่เท่านี้นะ
อันนั้นก็เคย
ใช่ก็ยังไม่ป่วยเท่านี้เนอะ
ไม่ได้ป่วยเท่า
เออแต่ตอนเนี้ย
มันแบบ ไม่กี่วันหายแค่สองสามวันแต่นี้มันต้องนอน
ใช่แล้วก็อ้วกด้วยกินไม่ได้เลย
กินไม่ได้
นะน้ำหนักคุณแม่ลดไปเกือบสิบกิโลเลยนะ
ส่วนหน้ารถไฟ
อันนั้นลดไหม
ปกติยี่สิบห้ายี่สิบหก
เออ
และตอนที่นาวัดช่วงนั้นคือยี่สิบสองยี่สิบสาม
ใช่อ่ะก็ตอนนี้เราหายดีแล้วคุณแม่ก็ดีขึ้นแล้วคุณย่าก็ดีขึ้นแล้วอันนาคุณพ่อดีหมดแล้วก็มาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังว่าทุกคนจะต้องดูแล
ทุก
ดูแลอะไรสุขภาพเออสุขภาพแล้วก็ถ้าป่วยปุ๊บต้องไป
ดูแลมาก หาหมอ
หาหมอเลยโดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงหน้าฝน
ด่วนๆเลย ค่ะ
ช่วงหน้าฝนจะเป็นช่วงที่ไข้หวัดใหญ่ระบาด นะ
แต่ทุกคนรู้ไหมว่า
อืม
ประเทศไทยก็จะเริ่มร้อนแล้วเพราะว่า
ใช่เดี๋ยวก็จะเข้าหน้าหนาวนะหน้าหนาวก็แป๊บเดียวแหละนะก็อย่าลืมนะแล้วก็ทุกๆปีควรจะไปฉีดยา
หน้าหนาว ค่ะ
ป้องกันนะไว้ก่อนนะฉีดวัคซีนนะไข้หวัดใหญ่ไว้ก่อนอย่างน้อยก็
ฉีดวัคซีน
อ่าเป็นไข้หวัดเหมือนกันแต่อาจจะไม่หนักมาก
ใช่ ไม่หนัก
ใช่ก็ทำให้เราหายเร็วเหมือนอันนา
อืม อืม
อ่าตอนนี้เราก็กลับมาแข็งแรงแล้วครับ
หรือทุกคนพยายาม
เออ
กินน้ำก็ได้
ใช่ก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะแล้วก็หลังจากนี้เราจะไปทำคลิปกันต่อ
คลิป เดี๋ยวเราจะพยายามทำคลิปไปเรื่อยๆจนเราโด่งดัง
<laughs> อ่ะก็ฝากทุกคนกดติดตามช่องน้องอันนาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อโจ๊กและก็น้องอันนาหายป่วยแล้วขอลาไปก่อน
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย